มีท่านหนึ่งก็คอมเมนต์มาถามมาบอกว่าขอให้ช่วยแสดงเรื่อง เทศให้ฟังเรื่อง บางคนเขาบอกว่า ให้ทำจิตในวาระสุดท้ายใกล้ตาย อย่างคนคนโบราณคนสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกเวลาคนใกล้จะตายแล้วก็เขาให้ท่องพุทโธธัมโมสังโฆนะอะไรเงี้ยพุทโธอะไรเงี้ย จะได้ระลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ นะเป็นการชักจูงจิตน้อมจิต นะเพื่อให้ จิตของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อจิต เศร้าหมองแล้วทุกขติเป็นอันต้องหวังเมื่อจิตแจ่มใสแล้วสุคติเป็นอันหวังได้ จิตที่ประกอบด้วยบุญเนี่ยนะที่เราความจริงเนี่ยเราจะต้องสร้างอยู่เนืองๆทำเป็นอารมณ์เลยบางคนเนี่ยเป็นคนบุญเนี่ยสายบุญเนี่ย ก็จะมีการทำทานรักษาศีลการเจริญธรรมดาเป็นการฝึกจิตอยู่เสมอเลยให้จิตเนี่ยถูกย้อมไปด้วยบุญด้วยความดี บางคนก็ทำบาปเป็นอารมณ์ แต่ไม่รู้จากอดีตชาติเนี่ยเคยทำบุญทำบาปมาอย่างไงนะอาจจะเป็นคนบุญเป็นอารมณ์ก็ได้พอมาชาติปัจจุบันแล้วอาจจะมีกรรมอะไรจะมีอะไรให้มาพัวพันกับคนบาปแล้วก็ทำให้กลายเป็นคนบาป ในชั่วขณะหนึ่ง นะก็มี คนที่เคยทำบาปในอดีตก็มาอาจจะมาคลุกคลีกับคนบุญในชาติปัจจุบันอยู่ทำให้จิตเป็นบุญอยู่ เวลาใกล้จะดับเนี่ยถ้าสมมุติว่าจิตของเราเศร้าหมองแล้วเนี่ยทุกขติเป็นอันหวังหวังได้ เพราะว่าจิตเนี่ย นะพอเมื่อมันเกิดผัสสะทางใจขึ้นมาก็เรียกว่ามโนสัมผัสเนี่ย ถ้าเป็นฝ่ายบาปมาสัมผัสความชั่วมาสัมผัสเนี่ยเป็นฝ่ายบาปในขณะนั้นเนี่ย นะเราได้รับการด่าของคนทำให้เกิดโทสะขึ้นมาเนี่ยเราก็เกิดโกรธขึ้นมาเพราะเรายังมีกิเลสตัณหาเต็มที่มันก็เลยมันก็เกิดความโกรธขึ้นมาแหละผัสสะทำให้เกิดเวทนาทุกขเวทนา ตัณหาอุปาทานยึดมั่นถือมั่น ผัสสะทำให้เกิดเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะขึ้นมาตามอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะ ตามปฏิจจสมุปบาทเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมันผัสสะส่วนที่ไม่ดี ความเศร้าหมองของจิตก็เกิดขึ้น นะก็มันก็มีความทุกข์แล้วก็ทุกขติเป็นอัน ต้องหวัง ถ้าตายตอนนั้นนะปุ๊บจิตเนี่ยมันถูกย้อมไปด้วยความทุกข์ สิ่งที่ไม่ดี นะมันก็เลยต้องไปนรก ถ้าถ้ากายยังไม่ตายเนี่ยตอนนั้นจิตมันก็เสวยอยู่ในนรกแหละมีความทุกข์แหละมีโทสะเกิดขึ้น ถ้าเราถูกฝึกย้อมในขณะที่ว่าก่อนก่อนที่ในอารมณ์ปัจจุบันแล้วกันเราได้รับความ ความสุข ได้รับสิ่งแต่สิ่งที่ดี นะสิ่งที่ฟังแล้วทำให้เย็นใจสุขใจอย่างเงี้ยมันก็สุคติเป็นอันหวังได้ถ้าตายตอนนั้นนะก็จิตมันถูกฉาบทาถูกย้อม นะไปด้วยความสุขมันก็เป็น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 สุคติ คราวนี้พวกที่เจริญสมมติว่าเจริญ ภาวนาพุทโธหรือเจริญสติ เห็นกายเวทนาจิตธรรมอยู่เป็นนิดเนี่ยจนกระทั่ง จิตเราถูกฝึกฝึกมาดีเนี่ย จนมีกำลังถ้าเราทำมากอะสมมติสมมตินะว่าเราภาวนาพุทโธไปหนึ่งคำเนี่ยมันยังน้อยภาวนาเป็นสิบคำเป็นร้อยคำเป็นร้อยครั้ง ขึ้นไปสติมันก็อยู่กับพุทโธระลึกนึกถึงพุทธคุณ หรือธรรมคุณธัมโมสังโฆอะไรแล้วแต่เราจะว่ากันนะนะ ระลึกนึกถึงพระพุทธพระรัตนตรัย อยู่เป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งต่อเนื่องกันไปให้อยู่ฝึกอารมณ์ เนี่ยจิตที่ฝึกดูแล้วพระพุทธเจ้าบอกนำสุขมาสู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราระลึกนึกถึงคุณว่าพุทธธรรมสงฆ์และจิตใจมันสงบเราทำเนี่ยมันก็มีกำลังเพราะเราได้ประกอบกรรมใหม่ นะน้ำเนี่ย ร่างกายเราก็เกิดมาจากอะ มันเป็นนายเป็นเป็นเป็นบ่าวเป็นทาสของใจ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวแต่กใจเราเป็นทาสเนี่ยจิตเราเนี่ยเป็นทาสของกิเลสตัณหาขึ้นมาเนี่ย จะเป็นบุญก็ตามบาปก็ตามฌานสมาธิก็ตามเนี่ยซึ่งเป็นเจตสิกเนี่ย มันมาประกอบเนี่ย ตอนนี้เราประกอบเป็นแบบว่าเป็นอัพยากตาธรรมาเป็นเป็นฌานสมาธิ นะไม่ไม่ละไม่ไปไม่ไปสุขไม่ไปทุกข์แล้วทำความเฉยๆไว้ ถ้าความเฉยๆของเรามันมีกำลังสูงนะถ้าเราทำมามากเราฝึกจิตของเราเนี่ยนะ จนกระทั่ง คล้ายๆว่ามันสงบเป็นอารมณ์จะทำอะไรก็ใครจะด่าก็เฉยใครจะชมก็เฉย เนี่ยถ้าตายเวลานั้นเนี่ยแล้วก็มันก็ไปเกิดเป็น <laughs> ชั้นพรหมไปนะถ้าจิตทรงฌานอยู่ นะก็ไปเกิดเป็นชั้นพรหมชั้นอรูปพรหมไปตามลำดับ ตามวาระที่มันเหมาะสมกับสภาพของจิตที่มันกำลังเสวยผลอยู่